สอบติดมศว อยากมีชีวิตดีอยู่ใกล้มหาลัยเดินไปเรียนได้ เช่าคอนโดไหนได้บ้างและราคาเท่าไหร่บ้าง วันนี้ต่ออยู่ที่สเตชันเพชรบุรีนะครับ จะพาทุกคนไปเปิดเรทเช่าคอนโดหรูใกล้มศว ครับสำหรับเรทเริ่มต้นราคาเบาๆ ก็จะเป็นตึกนี้เลยครับ Life อโศกครับ ห้องที่นี่จะเริ่มประมาณ 25 ตารางเมตรนะครับ เรทค่าเช่าก็จะเริ่มประมาณ 16,000 ถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่หน่อยก็ขยับมาอีกด้านหนึ่งครับ The Address อโศกครับ ยูนิตน้อยกว่าห้องใหญ่กว่า เริ่มต้น 35 ตารางเมตรที่ราคาประมาณ 20,000 ครับ อีกตึกที่ location ดีสุดๆ คือ Q อโศกครับ ตัวนี้จะอยู่ติดกับประตูรถไฟฟ้าเลย แล้วก็มีประตูหลังออกท่าเรือได้ด้วย อันนี้จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 20,000 ครับ เป็นสตูดิโอประมาณ 30 ตารางเมตรครับ ใครอยากได้ห้องใหญ่หน่อยใหม่หน่อย แล้วก็สไตล์ loft ห้องกว้างเพดานสูงโปร่งต้องที่นี่เลยครับ The Loft อโศกครับ เริ่ม 1 นอน 35 ตารางเมตรประมาณ 26,000 ครับ แต่ถ้าใครอยากเป็นลูกคุณหนู feel ลูกท่านประธานต้องตึกนี้เลยครับ The S at สิงหะ Complex ตึกนี้ 1 ห้องนอน 35 ตารางเมตรจะเริ่มที่ 30,000 ครับ ความพิเศษของ The S at สิงหะ Complex คืออยู่ติดกับตึกสิงหะ Complex ที่เป็นออฟฟิศและก็ retail ในตึกออฟฟิศเนี่ยจะมีร้านอาหารด้วยก็คือลงมาจากคอนโดก็เข้าร้านอาหารได้เลยนะครับ มีร้านกาแฟร้านเบเกอรี่ ใครที่รักชูติด glam ต้องตึกนี้เลยครับ เดี๋ยวต่อจะพาไปรีวิวข้างในกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบลิฟต์นะครับ ระบบลิฟต์เขาเนี่ยจะเป็นระบบเดียวกับห้างเลย คือสแกนการ์ดกดชั้นก่อนแล้วลิฟต์ค่อยเปิดนะครับ ด้านนี้คือสระว่ายน้ำชั้นบน rooftop นะครับ วิวสวยมากๆครับ แล้วก็มีออนเซ็นด้วย ซึ่งออนเซ็นเนี่ยก็จะหันไปหามศวเลย วิวสวยมากครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้อง dining room นะครับ สามารถจัดปาร์ตี้ private แล้วก็จองห้องนี้เพื่อใช้จัดปาร์ตี้ได้เลยครับ ด้านนี้ก็จะเป็น social club นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนกลางอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่แบบว่าอลังการมากๆ ตอนนี้ต่อก็อยู่ในห้อง 1 ห้องนอนขนาด 35 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อจะพาไปรีวิวว่าห้องที่ราคา 30,000 ต่อเดือนมีความพิเศษอะไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามชมกันไว้นะครับ